ก็สวัสดีครับวันนี้ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ sman Channel นะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝากกันนะครับเนื่องจาก จะมาบอกเรื่องการเปลี่ยนถ่าน หินเจียหรือลูกหมู เรื่องง่ายๆแต่ไม่ง่ายสำหรับบางคนนะครับ อันนี้ครับ วิธีการเปลี่ยนอันนี้อันนี้ของ Boss นะครับอันนี้เป็นของ Boss แล้วก็ ถ้าเกิดเราไปจ้างเขาเปลี่ยนก็ ราคาก็จะแพง ครับราคาก็จะแพง ขออภัย เปลี่ยนก็เราไปซื้อถ่านมาเองครับร้อยหนึ่ง ซื้อถ่านมาเองร้อยหนึ่งครับสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับเรามาทำตามขั้นตอนกันเลยนะครับ ใช้หินใช้ไขควงนะครับขันน็อตที่ ขันน็อตที่ที่ ท้ายลูกหมูออกใช้หินเจียออกแล้วดึงออก ปึ๊บ ชึบอ่านะครับ นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนถ่าน นี่เลย ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้อันนี้คือขั้วถ่านนะครับ ขั้วถ่านเราก็ถอดตรงนี้เอาไขควง ดันเข้ามาข้างหลังปุ๊บให้มันถอยนะครับให้ ให้ปลั๊กที่มาเสียบเนี้ยให้มันหลุดออก นี่ฮะ หลุดแล้วนะครับ นี่ก็ใช้ปลายไขควงงัด สปริงที่ดันรังถ่านเนี้ย ปึ๊บ อ่าดัดดัดออกมาข้างๆครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออกได้เลยดึงถ่านออกมาได้เลยเห็นไหมครับ ช้าๆนะครับช้าๆ นี่ครับนี่ครับ ดึงออกปึ๊บ เห็นไหมฮะ ง่ายๆตอนใส่ก็เอาจับถ่านมาไปซื้อถ่านเทียบถ่านมายี่ห้อไหนยี่ห้อไหนก็บอกเขาแล้วก็ซื้อมา แล้วก็ตัวนี้มาใส่เหมือนเดิมครับฟึบดันเข้าไป ในช่องนี้นะครับในช่องนี้ ชึบ แล้วก็ปลั๊กเสียบ นี่ครับมันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เสียบก่อนก็ได้จะง่ายต่อการ ประกอบฐานประกอบรังถ่านดันเข้าไปปุ๊บอ่าไหมฮะ เรียบร้อยแล้วก็หัวตรงนี้ คว่ำลงปุ๊บ ไปแล้ว ลงแล้วครับแค่นี้นะฮะระวังสายด้วยนะครับ นี่เรื่องง่ายๆครับแต่ไม่ง่าย สำหรับใครบางคนเนาะ นี่ฮะง่ายๆเลยฮะแล้วก็เอาสปริงตัวนี้มาดัน เอาสปริงตัวนี้มาดันนะฮะดันถ่านไว้ รู้สึกจะหลุดลงไป ก็งัดขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาใส่ ข้างบนนี้ หลังจากใส่ถ่านแล้วนะครับก็ใช้สปริงตัวนี้สปริงตัวนี้ครับค่อยๆปล่อยลงนะครับ ลองเช็คไฟค่อยๆปล่อยลงให้ให้มันดันถ่านตัวนี้ครับ ให้มันดันถ่านตัวนี้ไว้ เพื่อที่จะให้สัมผัสกับ คอย พลังอ่าคอยหลักของหินเจียนะครับก็คือแกนมันนั่นเนี่ย ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ก็ยกสปริงขึ้น ชึบ ระวังสปริงหลุดนะครับระวังสปริงตัวนี้หลุดนะครับ เมื่อหลุดเลยจะต้องมานั่งม้วนสปริงใหม่ม้วนเองนั่นแหละครับแต่ว่าก็จะทำยากขึ้นไป นี่ฮะ นี่คือถ่าน ใส่ถ่านลงไปชุบ เอาทางด้านนี้นะครับเอาเอาเอาด้าน มันจะมีสองด้าน นี่ฮะ เอาด้านนี้ ไว้ข้างในด้านมีสายไว้ข้างนอกนะครับมันจะมี ด้านในกับด้านนอกเอาก็ใส่ลงไป ชึบ แล้วก็จับสายไว้ แล้วก็งัดสปริงมา นี่ฮะแล้วก็ดันสายออกไปนะครับปล่อยสปริงปุ๊บมันจะดันแล้วนะครับ แล้วก็จับปลั๊กตัวนี้เสียบเข้าไป เห็นนะ เสียบเข้าไปชึบ ดันเข้าไปแค่นี้ง่ายๆครับ เรื่องง่ายๆแต่อาจจะไม่ง่ายสำหรับบางท่าน ที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการ เปลี่ยนถ่านหินเจียหรือลูกหมูภาษาช่างเขาเรียกนะครับ วันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝาก ก็ กดไลค์กด Subscribe Subscribe ให้ sman Channel เลยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป คลิปนี้ ขอจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ